ค่ะมาติดตามช่วงสุดท้ายของที่นี่ K-Station นะคะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะซึ่งทางด้านของกรมการค้าภายในก็เตรียมที่จะเดินหน้าโครงการร้านค้าถูกใจต่อในปี 2556 นะคะโดยเน้นสินค้าที่มีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็เล็งขยับราคาน้ำมันปาล์มขึ้นขวดละ 36 บาทด้วยค่ะ นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการร้านค้าถูกใจว่าเร็วๆนี้จะมีการจัดประชุมเพื่อจัดทำรายละเอียดและแผนการดำเนินงานร้านค้าถูกใจในปี 2556 โดยจะเสนอขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีซึ่งจะไม่เน้นการเพิ่มจำนวนร้านค้าแต่ก็จะมีการเน้นในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับร้านค้าร้านเดิมและเพิ่มชนิดของสินค้าให้หลากหลายเพิ่มมากขึ้นโดยสินค้าไฮไลท์ของร้านค้าถูกใจทางองค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.ได้รับก็จะมีการเร่งจัดทำข้าวสารบรรจุถุงจำหน่ายเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นสินค้ายอดนิยมรวมไปถึงน้ำมันปาล์มบรรจุขวดที่จะลดราคาลงอีกจากเดิมขวดละ38 บาทเหลือที่36 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะทางกรมได้มีการพิจารณาถอดร้านค้าถูกใจออกจากโครงการประมาณ 1,500 ร้านค้าแล้วก็ไม่สนใจที่จะดำเนินโครงการจริงนะคะและก็ได้มีการคัดเลือกร้านค้าที่สมัครเข้าบัญชีมาไว้ทดแทนแล้ว ส่วนทางด้านของ นายสมเด็จสุขสมบูรณ์นักวิชาการพาณิชย์เชี่ยวชาญนะคะของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าในระหว่างวันที่ 6-9 ธันวาคมนี้คณะผู้บริหารภาครัฐและเอกชนจะเข้าร่วมงานแสดงสินค้า Thailand Trade Exhibition ณ กรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมาระหว่างวันที่ 13-16 ธันวาคมที่เมืองมันทะเลค่ะ ทั้งนี้ก็เชื่อว่านะคะจะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าและแสดงศักยภาพของสินค้าและบริการของไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นโดยในครั้งนี้มีผู้ประกอบการเข้าร่วมงานจำนวน 220 รายรวม 259 คูหาเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสุขภาพความงามของตกแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานยนต์โดยคาดว่าจะมีมูลค่าการซื้อขายภายในงานทันทีและหลังการจัดงาน 1 ปีกว่า 40 ล้านบาทส่งผลต่อการส่งออกในอาเซียนขยายตัวเพิ่มมากขึ้นไม่น้อยกว่า10% ในปี 2556 ค่ะ
ค่ะจากเรื่องของร้านค้าถูกใจนะคะมาต่อกันที่สคบนะคะก็ตรวจเข้มใบจองรถยนต์ใหม่ให้กับลูกค้าโดยเรียกร้องให้แสดงรายละเอียดให้ครบถ้วนทั้งระยะเวลาการผลิตรถขนาดของเครื่องยนต์แล้วก็กำหนดเวลาส่งมอบรถมิเช่นนั้นนะคะก็จะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคค่ะ นายจิรชัยมูลทองโร่ยเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเปิดเผยว่าได้ทำหนังสือถึงผู้ประกอบการจำหน่ายรถยนต์ทุกค่ายเพื่อพิจารณาการออกใบจองรถใหม่ให้กับลูกค้า โดยให้แสดงรายละเอียดให้ครบถ้วนทั้งระยะเวลาการผลิตรถขนาดของเครื่องยนต์และกำหนดระยะเวลาส่งมอบรถพร้อมสิทธิประโยชน์ที่ได้รับหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบงานมหกรรมยานยนต์หรือมอเตอร์เอ็กซ์โปที่เมืองทองธานีพบว่ามีค่ายรถยนต์บางค่ายไม่แสดงรายละเอียดข้อมูลให้ครบถ้วนถือว่าอาจเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคได้ อย่างไรก็ตามนะคะสคบได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับรถยนต์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2554 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2555 ทั้งสิ้น 889 เรื่อง เป็นกรณีขอเงินจองรถคืนเนื่องจากไม่ได้รถยนต์ 100 ราย ไม่เป็นไปตามที่ระบุไว้ในสัญญา 69 ราย ยกเลิกสัญญาและขอคืนเงิน 53 ราย ชำรุด 231 ราย คืนรถค้างค่างวด 91 ราย ยึดรถคืน 40 ราย ขอชดใช้ค่าเสียหาย 38 ราย ค่าปรับสูง 31 รายการ ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ 31 รายการ ขอคำปรึกษา 30 รายการ ด้านนายสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรเปิดเผยว่าปริมาณการเรียกดูข้อมูลเครดิตของสมาชิกในปี 2555 ผ่านเครดิตบูโรมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งช่วง 10 เดือนแรกปีนี้มีจำนวนเรียกดูแล้ว 17.5 ล้านครั้งจากปีก่อนทั้งปี 19 ล้านครั้งขณะที่ปริมาณบัญชีใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกไตรมาสโดยใน 9 เดือนแรกบัญชีใหม่ในกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 2.45 แสนบัญชีจากไตรมาสแรกที่ปริมาณ 5.8 หมื่นบัญชีส่วนบัญชีสินเชื่อเช่าซื้อ 9 เดือนแรกมีปริมาณบัญชีใหม่อยู่ที่ 6.1 ล้านบัญชีจากไตรมาสแรกที่มีประมาณ 5 แสนบัญชีค่ะ
เคยพูดกันไว้แล้วว่าคนที่มีกำลังหรือไม่มีกำลังก็ต้องดูตัวเองด้วยนะไม่ใช่โครงการเห็นดีๆแบบนี้แล้วมันจะทำให้ระบบของเศรษฐกิจแทนที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยดีมันจะเสียเปล่าๆนะคะเอาใจช่วยหาเงินส่งงวดกันต่อไปนะคะหลังจากที่ได้ภาษีคืนกันแล้วมาต่อกันที่สถานการณ์การท่องเที่ยวกันบ้างค่ะซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้คาดการณ์นะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในปีนี้จะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ที่
ใช่
20 ล้านคนโดยยืนยันว่าเหตุไฟดับที่เกาะสมุยแล้วก็เกาะพะงันไม่กระทบกับสถานการณ์การท่องเที่ยวค่ะ นายชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าเหตุไฟดับที่อำเภอเกาะสมุยและเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาไม่กระทบกับสถานการณ์การท่องเที่ยวของไทยซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนจำนวน 19,716,794 คนคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวปีนี้จะมากถึง 20 ล้านคนตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งเป้าหมายไว้เพราะจากจำนวนนักท่องเที่ยวในเดือนพฤศจิกายนเพียงเดือนเดียวมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยสูงถึง 2,073,817 คนมีรายได้เข้าประเทศกว่า 8 แสนล้านบาทซึ่งอาจเป็นเพราะว่าสถานการณ์การเมืองของประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนกับญี่ปุ่นและเหตุการณ์อุทกภัยของประเทศเพื่อนบ้านทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนมากค่ะ เป็นผลพลอยได้นะคะแต่เราเองก็ต้องส่งตัวตัวเองให้ดีด้วยนะคะเอกลักษณ์ของไทยยิ้มต้อนรับอย่างดีค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะมาปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้นะคะมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจาย20%ถึง 40%ของพื้นที่อากาศเช่นนี้นะคะจะเหมาะแก่การระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนเกษตรกรต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างติดตามจากช่วงนี้ค่ะ สภาพอากาศพื้นที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจาย20%ถึง 40%ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ความชื้นสัมผัส 80-90% ในช่วงนี้สภาพอากาศมีความชื้นสูง เกษตรกรที่ปลูกไม้ผล ควรระวังและป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอน ซึ่งจะเจาะทำลายผล โดยเฉพาะผลที่อยู่ติดกัน หากพบควรรีบกำจัดก่อนจะระบาดไปสู่ผลอื่นๆ ส่วนชาวสวนยางพาราควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งมักระบาดในช่วงที่สภาพอากาศมีความชื้นสูง สำหรับบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ผู้ที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณชายฝั่ง ควรป้องกันความเสียหายจากคลื่นลมแรง ส่วนชาวเรือและชาวประมง ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณภาคใต้มีฝนตกชุก เกษตรกรควรดูแลสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา นอกจากนี้ควรขุดลอกคูคลองและทำทางระบายน้ำออกจากสวน เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่เพาะปลูก นานจนทำให้รากพืชขาดอากาศและต้นพืชตาย สำหรับชาวสวนปาล์มน้ำมันให้เฝ้าระวังการระบาดของด้วงแรด โดยให้การติดตามตรวจสอบแปลงปลูกปาล์มน้ำมันอย่างสม่ำเสมอ หากพบเพื่อเร่งกำจัดทันที ซึ่งลักษณะการเข้าทำลายของด้วงแรดนั้น ตัวเต็มวัยจะบินขึ้นไปกัดเจาะโคนทางใบ ทำให้ทางใบหักง่ายและกัดเจาะทำลายยอดอ่อน ทำให้ทางใบที่เกิดใหม่ไม่สมบูรณ์ มีรอยขาดเป็นริ้วคล้ายรูปสามเหลี่ยม ถ้าต้นปาล์มโดนทำลายมากๆ จะทำให้ใบที่เกิดใหม่แคระแกร็น ส่วนรอยแผลที่ถูกด้วงแรดกัดนั้นเป็นส่วนเนื้อเยื่ออ่อน ทำให้ด้วงงวงมะพร้าวเข้ามาวางไข่ หรือเป็นช่องทางให้เกิดโรคยอดเน่า จนถึงตายได้ในที่สุด แหล่งขยายพันธุ์ของด้วงแรดจะพบในซากเน่าเปื่อยของลำต้น หรือตกของต้นปาล์มน้ำมัน ซากทลายปาล์ม กองมูลสัตว์เก่า หรือกองปุ๋ยหมัก แหล่งขยายพันธุ์เหล่านี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการผสมพันธุ์ วางไข่ และเป็นแหล่งอาหารของหนอนวัยต่างๆ จนเข้าเป็นดักแด้และเจริญเป็นตัวเต็มวัยในที่สุด สำหรับแนวทางการป้องกันกำจัดด้วงแรด ควรกำจัดแหล่งขยายพันธุ์ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุด ลงทุนน้อย และสะดวกในการทำ เพราะอยู่บนพื้นดิน สามารถกำจัดไข่ หนอน ดักแด้ และตัวเต็มวัยไม่ให้เพิ่มปริมาณได้ โดยยึดหลักว่าไม่ควรปล่อยให้แหล่งขยายพันธุ์เหล่านี้ทิ้งไว้นานเกิน 3 เดือน โดยปฏิบัติดังนี้ เผา หรือฝังซากลำต้น หรือตอของปาล์มน้ำมัน เกลี่ยกองซากพืช กองมูลสัตว์ให้กระจายออก โดยมีความสูงไม่เกิน 15 เซนติเมตร ถ้ามีความจำเป็นต้องกองนานเกินกว่า 2-3 เดือน ควรพลิกกลับกองเพื่อตรวจหาไข่หนอน ดักแด้ และตัวเต็มวัยเพื่อกำจัด เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ เครื่องสำอาง MTI และก็คูโบต้าสำหรับวันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สังเกตคอเสื้อดิฉัน